หันทะมะยังนิวรณปะทังบนามาเส ปัญจิเมภิกขเวธัมมาดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมห้าประการเหล่านี้ อริยัตวินัยเยในพระวินัยของพระอริยเจ้า อาวรณาติปิวุจันติ เรียกว่าเครื่องหน่วงเหนี่ยวบ้างโอหนาติปิวุจันติเรียกว่าเครื่องรัดรึงบ้างปริโยหนาติปิวุจันติ เรียกว่าเครื่องตึงตราบ้างนิวรณาติปิวุจันติ เรียกว่าเครื่องกางกันบ้างกาตมานิปัญจนิวรณานินิวรณ์ห้าอย่างเป็นไฉน กามฉันทะนิวรณัง กามฉันทะนิวรณ์พยาปาทะนิวรณัง พยาบาทนิวรณ์ถีนามิทะนิวรณังถีนามิทะนิวรณ์อุทธัจจกุกุจจนิวรณังอุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณังวิจิกิจฉานิวรณ์ อิมานิโคภิกขเวปัญจนิวรณานิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิวรณ์ห้าเหล่านี้แล อริยัตวินัยเย ในวินัยของพระอริยเจ้าอาวรณาติวิวุจันติเรียกว่าเครื่องหน่วงเหนี่ยวบ้างนิวรณาติปิวุจันติเรียกว่าเครื่องกางกันบ้างโอหนาติปิวุจันติเรียกว่าเครื่องรัดรึงบ้างปริโยหนาติปิวุจันติเรียกว่าเครื่องตึงตราบ้างอิมานิปัญจนิวรณานิ นิวรณธรรมห้าอย่างเหล่านี้เจตโสอุปกิเลสาเจตโสอัจฉารุหา เป็นอุปกิเลสของจิตครอบงำจิตอันทกรณาอาจขุกรณากระทำให้มืดบอดกระทำให้ไม่มีจักษุอัญญาณกรณากระทำให้ไม่มีญาณ วิคาตปกิยาเป็นไปในกวักไขว่แห่งความคับแค้นปัญญายาทุปปลีกรณาปัญญานิโรธิยากระทำปัญญาให้สามเป็นเครื่องดับปัญญา อานิพพานาสังวัตตนิกา ไม่เป็นไปเพื่อนิพพานปหาตพาติเป็นธรรมควรละเสีย ทะมะยังอกุศลราศีปะทังบนามาเสอกุศลราศีติภิกขเววัฏมาโน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อจะกล่าวถึงกองอกุศลธรรมสัมมาวัฏมาโนเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องแล้วอิเมปัญจานิวรเนวัตยาต้องกล่าวถึงนิวรณ์ห้าประการเหล่านี้ เกวโลหะยังภิกขเวอกุศลราศีเพราะว่ากองอกุศลธรรมทั้งสิ้นนั้น ยาทิทังปัญจนิวรณาได้แก่นิวรณธรรมห้าประการเหล่านี้ คตเมปัญจนิวรณานิวรณ์ห้าประการมีอะไรบ้าง กามฉันทนิวรณัง กามฉันทนิวรณ์พยาปาทนิวรณัง พยาบาทนิวรณ์ถีนามิทนิวรณังถีนามิทนิวรณ์อุทธัจจกุกุจจนิวรณังอุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณัง วิจิกิจฉานิวรณ์อกุศลราศีติภิกขเววัฏมาโน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อจะกล่าวถึงกองอกุศลธรรม สัมมาวัฏมาโนเมื่อจะกล่าวให้ถูกต้องแล้วอิเมปัญจนิวรเนวัฏยาต้องกล่าวถึงนิวรณ์ห้าประการเหล่านี้เกวโลหะยังภิกขเวอกุศลราศีเพราะว่าของอกุศลธรรมทั้งสิ้นนั้นยาที่ทังปัญจนิวรณา ได้แก่นิวรณธรรมห้าประการเหล่านี้